ใครจะต่อเข้าห้องมาเลยนะ
พี่มาลีผมขอกับพี่ได้ปะ
มาดิ
ได้ปะ
มาดิ
มาเลขห้องมา
สี่สามเจ็ดสอง
ออกมา
อีเหี้ยแม่ เดี๋ยวมันนึงดูบุหรี่ก่อน
อีเหี้ยแหม่มอีเหี้ยแหม่มอีเหี้ยแหม่มอี
อีเหี้ยแม่มึงอะอีเหี้ยแม่มึงอะแม่มึงอะแม่มึงอะครับ
แหม่ม
มาลี
โอ้ไง
เมื่อคืนมึงมึงได้จ่ายตังค์ไอ้คิงปะ
จ่าย
จ่ายทำไมวะ
ทำไมวะ กูลูกผู้ชายพอ
อ่าพี่มาลีลูกผู้ชายอยู่แล้ว
โอ้ยเหี้ย กูหมั่นไส้โล้นไอ้เหี้ยไม่น่าจ่ายมันเลย ใช่ไหมตั้ม
ไม่ผมอยู่ทีมพี่คิง
อ๋อกูลืมปิดกล้องไอ้เหี้ยเอ้ย กูไปสโมกวีคโชว์กล้องเฉยเลย
นี่ครับเป็นช็อต มาลีดูดบุหรี่นะครับ บินแน่นอน นี่ครับ
เดี๋ยวมันนึงดูบุหรี่ก่อน
อีเหี้ยแหม่มอีเหี้ยแหม่มอีเหี้ยแหม่มอี
ดูกันอีกครั้งครับ
อีเหี้ยแม่มึงอะอีเหี้ยแม่มึงอะแม่มึงอะแม่มึงอะ
แหม่ม
นี่ครับ
ครับ
หลุดนะครับ มาลีดูดบุหรี่ กลางสตรีม
มาลี
สตรีมสดนะครับ
โอ้ไง
เมื่อคืนมึงมึงได้จ่ายตังค์ไอ้คิงปะ
นี่ครับไปแล้วครับ
จ่าย
จ่ายทำไมวะ
ทำไมวะ กูลูกผู้ชายพอ
กูหมั่นไส้โล้นไอ้เหี้ยไม่น่าจ่ายมันเลย